When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way.
ทีนี้วันนี้เดี๋ยวหมอวิจะพาทำกระบวนการคือเราจะให้เข้าใจบทบาทของสภาเด็กก่อนหน้าที่ของเราคือบทบาทเรามีหน้าที่อะไรวันนี้เราจะเป็นพลังสำคัญที่จะช่วย ให้สังคมดีขึ้นเราเป็นส่วนสำคัญเป็นพลังที่สำคัญเลยนะคะเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะสร้างโลกที่น่าอยู่ชุมชนที่น่าอยู่เครือข่ายวันนี้ที่มานอกจากเรื่องสภาเด็กแล้วเนี่ย จะมีเครือข่ายสำคัญที่มาร่วมด้วยสำคัญเลยคือตรงนี้ก็คือกลุ่มทฤษฎีใหม่บ้านตาเพชรเดี๋ยวพี่นายจะมาเล่าให้ฟังว่ามีกิจกรรมดีๆมีโครงการดีๆทำอาชีพ ที่จะสนับสนุนเยาวชนหากมีความสนใจพี่นายจะมาเล่าให้ฟังว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างและรับสมัครสมาชิกอย่างไรนะคะอยากให้ตั้งใจฟังวันนี้เราเป็นตัวแทนของหมู่บ้านสิ่งที่เรารับฟังวันนี้ก็คือเราไปชวนเพื่อนถูกไหมคะเรามีเด็กเยาวชนในหมู่บ้านของเราอีกเยอะเราเป็นตัวแทนสำคัญเป็นคนสำคัญที่ต้องมาทำความเข้าใจ แล้วก็เอาไปถ่ายทอดบอกต่อและชวนเพื่อนนะคะแล้วก็คุณครูกศน ท่านจะดูแลเรื่องระบบการศึกษาของเด็กนอกระบบอยู่แล้วนะคะซึ่ง ถ้าเยาวชนของเราใครที่ยังไม่ได้เรียนคุณครูก็ต้องมีบทบาทสำคัญที่จะมาช่วยคุยให้เราฟังโอเคไหมคะภารกิจวันนี้ใหญ่หลวงนักนะ แต่มันก็เป็นสร้างสังคมที่น่าอยู่กันนะคะพลังเยาวชนเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้จะให้หมอวิมาคุยเรื่องสภาเลยค่ะมาดูในแฟ้มนิดนึงค่ะดูในแฟ้มก่อนนะคะทุกท่าน แฟ้มนี้มอบให้กับคณะผู้บริหารส่วนที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของบทบาทสภาเด็กนะคะเราจะอยู่ในบทบาทของสภาตำบล หมู่บ้านระดับจังหวัดแม้แต่ระดับประเทศต่อไปนะคะอำเภอ ของจังหวัดและของประเทศต่อไป หน้าสอง ในชุดนั้นนะคะจะมีหน่วยงานที่ช่วยเหลือ ก็ส่งไว้เพื่อเด็กๆจะได้เห็นว่างานของเยาวชนนะคะเราไม่ได้เดินลำพังไม่ใช่อบตเดินลำพังหรือผู้ใหญ่บ้านเดินลำพังหรือเด็กๆเดินลำพังนะคะจะมีหน่วยงานให้ความช่วยเหลืออย่างตำบลตอนนี้ก็ชัดว่ารพสตลงมาช่วยแล้วค่ะ ปัญหายาเสพติดท้องไม่พอหรืออะไรต่างๆมันเป็นบทบาทหน้าที่หนึ่งดังนั้นรพสต ทั้งหมอวิและหมอสองลงมาช่วยแล้วนะคะคุณครูกศนก็ลงมาช่วยแล้วแม้แต่ กลุ่ม ของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาโดยพี่นายก็ลงมาช่วยนะคะอันนี้ให้เห็นภาพนะคะต่อมาแผ่นที่สองก็คือเรื่องของกรรมการเราเปิดหน้าต่อไปนะคะเปิดแฟ้มหน้าต่อไปเห็นไหมคะ รายชื่อกรรมการชมรมอันนี้จะฝากน้องๆแบบนี้ค่ะ เราเป็นกรรมการในระดับตำบลนะคะตอนนี้ท่าน มาเป็นกรรมการบริหารของแต่ละหมู่บ้านเนาะเราต้องกลับไปที่หมู่บ้านของเราแล้วก็ตั้งกรรมการตาม เขาเรียกตามกรอบ ตามระบบที่มีในนั้นนะคะก็คือ เราจะเลือกใครวางตำแหน่งไหนที่จะช่วยงานของเยาวชนนะคะก็คัดเลือกกันมาในกลุ่มหมู่บ้านของใครของมันนะคะโดยที่ปรึกษา เรากำหนดไว้มากกว่านี้ก็ได้นะคะแต่ว่าคนที่หนึ่งจะต้องเป็นผู้นำชุมชนต้องเป็นที่ปรึกษาให้กับกรรมการให้กับทีมของเราแล้วก็ท่านเลือก ที่ปรึกษาท่านพี่เลี้ยงนะคะมาเพิ่มได้อีกนะคะในรายชื่อนั้น คลิกมาต่อมาค่ะ จะมีใบรับสมัครสมาชิกนะคะอันนี้นะคะ พลิกมาเลยนะคะต่อหน้า พลิกมาเห็นไหมคะ เราจะมีใบรับสมัครสมาชิก สภาเด็กและเยาวชนของแต่ละหมู่บ้านค่ะ เราถ่ายเอกสารให้ทั้งหมด15 ชุดนะคะหากใครเกินรบกวนถ่ายเอกสารเพิ่มเติมอันนี้ขั้นต่ำคือ15นะคะถ้าหมู่ไหนมีเด็กเกินก็ถ่ายเอกสารเพิ่มเติมนะคะ ทำให้เป็นธรรมเนียบของเราแล้วเดี๋ยวในการประชุมครั้งต่อไปเราก็จะถือแฟ้มนี้มาพูดคุยกัน ต่อมาหน้าสุดท้ายค่ะเห็นไหมคะหน้าสุดท้ายเป็นโครงการค่ะ เป็นโครงการที่เยาวชน สามารถเสนอมาได้ในเบื้องต้นนะคะสามารถเสนอมาได้ในส่วนสาธารณสุขจะดูแลสนับสนุนโครงการนี้นะคะก็ลองพิจารณาดูด้วยงบประมาณที่จำกัดของเราแต่เราจะพยายามให้เด็ก เนี่ย รวมกลุ่มกันทำกิจกรรมนะคะผ่านเด็กต้องแสดงความสนใจเข้ามาค่ะให้เขียนโครงการง่ายๆนะคะบอกว่าเราอยากทำอะไร ใครกลุ่มเป้าหมายเป็นใครกิจกรรมนั้นทำแบบไหนใช้งบประมาณเท่าไหร่ทำอย่างไรก็เสนอโครงการนะคะมีประธานเป็นผู้เซ็นแล้วก็ผู้นำชุมชนคือพี่เลี้ยงคนที่หนึ่งอะค่ะเซ็นกำกับมานะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะพิจารณากันแล้วก็สนับสนุนงบประมาณไม่ได้มากนะคะแต่คิดว่าน้องๆจะพอสามารถขับเคลื่อนกิจกรรมไปได้อันนี้ ไม่ต้องห่วงนะคะถ้าวันนี้ไม่เข้าใจเราก็จะนัดหมายกันส่งวันหลังแล้วเราจะมีการประชุมครั้งต่อไปนะคะ ครั้งต่อไปของเราเอาละอันนี้ให้เห็นภาพทั้งหมดนะคะแล้วก็จะให้พี่นายมาคุยให้ฟังว่างานพี่นายเป็นยังไงเพื่อจะรับสมัครสมาชิกแต่ก่อนจะถึงภาพนั้นเราเดี๋ยวให้หมอวิคุยเรื่องสภา บทบาทของสภาเพื่อทำความเข้าใจก่อนเพราะหลายครั้งที่ประชุมมาน้องๆจะงงว่าเอ๊ะทำอะไรนะเดี๋ยวฟังหมอวิคุยพร้อมนะคะแล้วจากเบรกยังไงเดี๋ยวเราให้แบ่งเวลาเบรกเนาะ ขอพบกับคุณหมอวินะคะขอบคุณค่ะ ค่ะเอาตรงนี้ก่อน
ค่ะเรียนท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลนานวลนะคะแล้วก็คุณครูกศนนะคะเอาก่อนอื่นนะคะที่คุณหมอจะคุยเรื่องนี้ขอเช็คแฟ้มก่อนนะคะเอาหน้าแรกเป็นบทบาทนะคะมีไหมคะแต่ละบ้านเปิดดูก่อนเพราะว่าคือคุณหมอฝากถ่ายเอกสารกลัวพวกเราจะตกหล่นตรงนี้นะหน้าแรกเป็นบทบาทนะ หน้าที่สองเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านที่น้องจะไปจัดตั้งมานะคะมีไหมคะมีไหมมีนะ ใบที่3เป็นใบสมัครมีไหมคะ ใบสมัครของแต่ละหมู่บ้านให้น้องไปสมัครน้องตั้งแต่6ปีถึง25ปีเข้ามาเป็นสมาชิกเยาวชนหมู่บ้านได้เลยนะคะถ้าใบสมัครไม่พอน้องสามารถไปขอถ่ายมาขอถ่ายเอกสารทางอบตมีให้ถ่ายไหมคะท่านนายกนะคะอ้าวใบสุดท้ายจะเป็นโครงการค่ะมีไหมคะน้องเห็นใบโครงการไหม ใบโครงการมีไหมคะ มีไหมใบโครงการ บ้านไหนไม่มีใบโครงการมีไหม ยกมือเลยลูกใบโครงการมีไหม ของหมู่ไหนไม่มีใบโครงการหมู่9ไม่มีแฟ้มหมู่13ก็ไม่มีแฟ้มไหนคะ หมู่6หมู่8น้องอบตไปไหนไปถ่ายเอกสารให้หน่อย แฟ้ม
กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับ หรือกสศนะครับ ซึ่งปีนี้เราได้โครงการมาจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะ ชีวิตของเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาและแรงงานนอกระบบปี 2565 นะครับ จากการแข่งขันทั้งหมด 302 โครงการ คัดเหลือ 115 นะครับ กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่บ้านตาเพชรได้ลำดับที่ 14 ของประเทศไทยนะครับ ก็จะเอามาพัฒนาเด็กและเยาวชนนะครับ ขอบเขตที่เขาทางกสศเขาจะเข้ามาช่วยเหลืออันดับแรกนะครับ ก็คือเป้าหมายของเขาก็คือ 1 เด็กที่ ออกจากการศึกษากลางคันนะครับ ก็คือ ช่วงที่เรียนต่ออยู่ตั้งแต่ มัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ จนถึง มัธยมศึกษาตอนปลายแต่ออกเรียนก่อนนะครับ ไม่ได้เรียนต่อ แล้วก็กลุ่มที่2ก็จะเป็นกลุ่มพ่อแม่ใบใสนะครับที่มีลูกทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ว่ายังเรียนอยู่นะครับ แล้วก็กลุ่มที่3ที่จะช่วยเหลืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือ กลุ่มที่ จบการศึกษาระดับภาคบังคับนะครับ ไม่ได้เรียนต่อระดับอุดมศึกษา แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อนะครับ อายุไม่เกิน 24 ปีนะครับ ทางกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาจะจัดอบรมอาชีพให้นะครับ โดยจะมุ่งเน้นไปที่กลุ่มเป้าหมาย 3 กลุ่มที่ตั้งมานะครับพี่รบกวนสอบถามนิดนึงนะครับ ในห้องนี้มีน้องคนไหนที่ยังเรียนอยู่ไหมครับ หรือว่าที่ยังอยู่ในระบบการศึกษานะครับ ที่ยังเรียนต่ออยู่นะครับ ยกมือหน่อยครับ ยกมือหน่อยครับยกมือ แล้วมีน้องคนไหนที่ออกโรงเรียนไหมครับ มีไหมยกมือเลยครับ ยกมือเลย มีไหมครับ มีไหม ไม่ได้เรียนต่อนะครับ มีไหม ที่อยู่นอกระบบการศึกษานะครับ ที่อายุไม่เกิน 24 ปีนะครับ มีไหมครับ ยกเลยครับ ยกเลย โอเค ทีนี้พี่อยากจะขอความร่วมมือกับเราทุกคนนะครับว่า พี่อยากให้เหมือนลักษณะโครงการเพื่อนชวนเพื่อนนะครับ สมมติว่า ในวันนี้เพื่อนที่เรารู้จักในหมู่บ้าน หรือในตำบลหรือคนรู้จักของเราอะนะครับ ที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับ3อย่างที่พี่พูดมานะครับ เรารู้จักเขาพี่อยากให้พวกเราไปชวนเขาเข้ามาเพื่อรับการฝึกอบรมนะครับ ฝึกอบรมอาชีพ เบื้องต้นก็จะมีเกี่ยวกับ คือกสศน่ะเขาไม่อยากให้พวกเราอยู่โดยการที่แบบว่าต้องขอเงินพ่อแม่นะครับ เขาจะมีสอนอาชีพเหมือนอย่างบางคนอยากเป็นเจ้าของร้านกาแฟอาชีพบาริสต้า หรืออย่างเช่น อยากปลูกเห็ดฟางในตะกร้าหรืออะไรแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการทักษะอาชีพ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องเข้ามาในระบบนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทั้งอุปกรณ์ฝึกอบรม ค่าอาหาร มีค่าเดินทางให้ด้วยนะครับ ไม่คือน้อง มาเข้าโครงการฝึกอบรม1ครั้ง น้องก็จะมีค่าเดินทางก็คือค่าน้ำมันรถให้นะครับ คือน้องไม่ได้มาฟรีนะครับ อย่างเช่นพี่ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ สมมุติว่าน้องมาฝึกอบรมปลูกเห็ดฟางในตะกร้าใช่ไหมครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ในความรู้สึกเราแล้วเราสามารถไปประกอบอาชีพได้นะครับ ก็คือทางเราจะให้อุปกรณ์ฝึกอบรมทุกอย่าง อบรมเสร็จแล้วน้องเอากลับไปบ้านต่อเลย แล้วพี่ก็จะให้น้องถอดบทเรียนมานะครับ โครงการเราก็จะเจอกันทุกเดือนนะครับ แต่พี่ก็จะพยายามเน้นว่าเจอกันเฉพาะเสาร์อาทิตย์ แล้วทีนี้ผมก็จะประสานงานไปทางการศึกษาทางตามอัธยาศัยนะครับ ว่าผมก็ต้องช่วยขอความช่วยเหลือจากทุกท่านด้วยว่าให้เอากลุ่มนักศึกษาที่อายุไม่เกินนะครับ กลุ่มเนี้ยเข้ามาช่วยด้วยเข้ามา คือกสศมีขอบเขตไว้ทั้งหมด 70 คนนะครับ ในตำบลนานวลนะครับ คืออยากจะบอกทุกท่านว่าอบรมฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือ ถ้าคนไหน รู้จักใครหรือเพื่อนนะครับก็คือเพื่อนที่อยู่รอบๆเราอะครับ ชวนมาเข้ามาได้เลยนะครับ มันจะมีอาชีพฝึกอบรม เดี๋ยวพี่แจ้งไปก็คือมีพี่ต้อมอ่ะเขาแจ้งรายละเอียดไปในแฟ้มน้องแล้วนะครับ มันจะมีอาชีพที่จะอบรมอยู่ในนั้นนะครับ มันก็จะมีหลากหลายอาชีพ บางคนอยากเสริมสวย บางคนอยากทำอะไรก็คือเข้าไปเลือกได้เลยนะครับ พี่ก็อยากจะให้เราอ่ะแจ้งกลุ่มมา แจ้งมาทาง ผู้บริหารต่างๆนะครับ แจ้งมาทางอสม อบต หรือว่าผู้ใหญ่บ้าน หรือก็ใครๆก็ได้ในกลุ่มนี้เรานะครับ ประธานเด็กและเยาวชนนะครับ พอได้มาเสร็จแล้ว หลังจากที่พี่กลับไปเพราะว่า 28 29 พี่จะไปอบรมที่ขอนแก่นนะครับ ก็คือถ้าเกิดน้องสามารถสร้างแบรนด์ของตัวเองผลิตภัณฑ์ของตัวเองมาได้ เพราะว่า คณะสถาปัตยกรรมมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เขาจะมาสอนวิธีออกแบบ ซึ่งพี่จะเป็นคนไป ออกแบบแบรนด์แล้วก็แพคเกจจิ้งต่างๆนะครับ เพราะว่าเราจะไม่มุ่งเน้นให้น้องอยู่ตรงนี้ เราก็คือจะมีทั้งตลาดออนไลน์และออฟไลน์นะครับ น้องสามารถสร้างแบรนด์ของตัวเองก็ได้ แต่ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เรามาหากลไกทางการตลาดก่อนว่าเราจะเริ่มยังไง ซึ่งเราจะช่วยเหลือน้องๆได้ยังไงนะครับ